นี่คือตลาดทุ่งเกวียนนะครับ กาดทุ่งเกวียน ของเชียงใหม่นะฮะ น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆเอาท์เลท ของเยอะมากมายเลยฮะ ตลาดโซนนู้นเป็นตลาดโซนเก่านะ โซนนี้เป็นโซนใหม่ นะ อ่า ซูมเอาออกไปให้สุดเลยนะฮะ โซนนู้นเป็นตลาดเก่า ตรงนี้เป็นตลาดใหม่นะ คราวที่แล้วมาตรงนี้ไม่มีอ่ะ นะฮะ เยอะมากเลย ดูด้านหน้าก่อนนะ ด้านหน้าจะเป็น อ่า ของกินนะครับ ของฝาก พวกแคบหมู กระเทียมดอง เกาลัด นะฮะ นี่ฮะ เกาลัดเยอะแยะเลยนะฮะ ลองเข้าไปข้างในลอง เอาสุ่มเข้าไปคงไม่ได้ทุกซอยนะฮะ คงสุ่มเข้าไปซอยนี้แล้วกัน ครับ นี่ฮะ ข้างในนู้นอีกหลายซอยเลย เยอะมากเลยนะครับ นะฮะ อีกสี่ห้าซอย เราสุ่มเข้ามาซอยนี้ นะฮะ ตรงนี้เป็นตลาดทุ่งเกวียน นะฮะ คนพื้นบ้านเขาจะเรียกว่ากาดทุ่งเกวียน นะฮะ เยอะเลยนะครับ ใครที่กลับจากเชียงใหม่ก็ต้องแวะตรงนี้ เพื่อซื้อของฝากกลับไปบ้านนะครับ เยอะมากเลยนะฮะ เข้ามาด้านในนี่ฮะ มี พวกบรรดาอะไรอะ ไส้อั่ว กะละแมกะทิสด โซนนั้นจะเป็นเสื้อผ้าเราเอาทางนี้ก่อนนะ โซนอาหารนี่ก่อน อาหารและของฝากนู้นเยอะเลยนะครับ เยอะเลย เยอะเลย นะฮะ อ่ะ ลองเดินเข้ามาทางนี้บ้าง เดินขึ้นเหนือ เลี้ยวขึ้นเหนือนะฮะ ซอยเล็กซอยน้อยเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็เป็นระเบียบ เป็นระเบียบนะครับ เป็นระเบียบ เป็นระบบนะฮะ เป็นซอยซอย นี่นะฮะ พวกผลไม้ แห้ง ผลไม้กวน นะฮะ เราลองเข้าซอยนี้นะครับ แต่มันไม่ลึกนะฮะ ไม่ลึกเท่าไหร่ ประมาณยี่สิบสามสิบเมตร แคบหมูเยอะมาก ขอบอก เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยนี่คือโซนตลาดใหม่ แล้วข้างซ้ายนี่มีของที่ระลึกด้วยนะฮะ นอกจากอาหารแล้วเอาเลี้ยวซ้ายไปอีกนิดหนึ่ง อ่า ยังมีของที่ระลึกของฝากของประดับ นะ มีถ้วยชามของใช้ อ่า ถ้วยขนมถ้วย บางร้านข้างในนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ เครื่องประดับตกแต่งบ้าน นี่ฮะ เสื้อผ้าด้านนี้ก็มี นี่นะครับ เอาเลี้ยวกันมาอีกนะฮะ พวกเสื้อผ้ากระเป๋า ถ้วยชามทางนู้นฮะ นั่นเป็นโซนถ้วยชาม นี่เลี้ยวขึ้นเหนือมาแล้วครับเนี่ย นะฮะ ถ้วยชามของใช้เยอะแยะมากมายนะฮะ นี่คือกาดทุ่งเกวียน นี่ครับ เป็นเครื่องจักสาน นะเครื่องเซรามิก พวกครกสาก กลองยาวจิ๋ว กลองยาวเด็กนะฮะ เยอะเลย นะนาฬิกาที่เป็นงานไม้นะครับ กรอบรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเยอะมากเลย อ่าหลวงพ่อ หลวงพ่อคูณ ครับ แล้วก็มาเครื่อง เครื่องจักสาน ด้านในนู้นยังมีอีกครับเสื้อผ้านะครับด้านนู้นนะฮะ นี่เป็นงานไม้ งานไม้ที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะพวกกาแลใช่ไหมไปติดเป็นกาแล นี่ฮะ นี่เป็นซุ้มไฟหน้าบ้าน ซุ้มไฟประตูรั้วหน้าบ้านนะครับ โอ้นี่เป็นเครื่องมือเกษตรอะไรก็มีนะ ป้ายบ้านก็มีนะครับ นะป้ายบ้านเอาไปดูป้ายบ้านนี่เออนี่ไง บ้านนี้อยู่ดีมีสุขอะไรเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ซุ้มไฟ ประตูรั้ว งานไม้แกะสลักก็มี นะแกะสลักนูนสูงด้วยนี่ เป็นนาฬิกาแกะสลัก เป็นของฝากของที่ระลึกของขวัญ เนื่องในวาระต่างๆนะฮะรูปนกเกาะหน้าบ้าน นะฮะที่ใส่มีด นะรวมไปถึง บรรดาเครื่องใช้มีดค้อน ดาบ นี่ นี่เป็นเรื่องของ อะไรฮะเนี่ยสามง่ามเป็นอาวุธโบราณนะฮะอาวุธโบราณ อาวุธโบราณเนี่ยเอาไปเนี่ยแต่ว่ามันเป็น มันเป็นโลหะจริงนะครับ อาวุธโบราณนะครับพวก ง้าว อะไรเนี่ยฮะเนี่ย ก็เป็นงานประดับตกแต่งแต่ว่า น่าจะเป็นของจริงนะเนี่ย เป็นโลหะนะครับ โอ้โลหะของจริงนะครับ สามง่ามดาบ ดาบง้าว ของจริงนะครับของจริงนะครับโลหะทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยของจริง นะเอาไปลบได้นะครับ อ่าอันนี้เป็น รูปปั้นก็มีนะฮะด้านหลังนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ นะฮะเข้ามาข้างในอ่ะ ก็จะเป็นเครื่องเซรามิก กระถางต้นไม้เซรามิกสวยๆกระถางแคคตัสเล็กๆตุ๊กตา โอ้โหเรียกว่าทุกอย่างมีอยู่ที่นี่หมดเลย ถาดหลุม ที่เป็นเซรามิก ลายคราม นะครับ อยู่นี่อย่างนั้นเลย อ่ะเราจะเดินตรงล่องใต้ไปนะครับก็มาเจอโซนผลไม้ นี่ เกาลัดสามโลสองร้อย โหยังใหญ่ ยังใหญ่ยังใหญ่นะครับ อันนี้ส่วนด้านท้ายก็เป็นผลไม้ อ่า ยาดองครับ ยาดอง ยาดองช้างกระทืบโลง อ่า มาหาดูได้ที่นี่นะครับ นี่ ลูกอะไร ทงเทงฝรั่ง เนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย เครปเบอรี่ เครปเบอรี่นะครับ นี่ครับ โลละเจ็ดสิบ ลูกยังใหญ่เลยนะครับ ฟักแมว นี่ฮะ ข้างในนี้ก็จะเป็นอาหาร มี มีอาหารสดนะครับ อาหารสดผลไม้ อันนี้เราจะเดินล่องใต้ไป เนี่ยพวกชาซองก็มี นะฮะ นี่เราเข้ามาด้าน ด้านท้ายสุดแล้วนะครับ ท้ายสุดแล้ว สำหรับโซนตลาดใหม่นะครับ เราวนกลับมา เอาวนกลับมา นี่นะฮะ วนกลับมาซอย เนี่ยซอยนี้ก็จะมีทางไปห้องน้ำ แล้วก็ไปเข้าตลาดเก่า โซนตลาดเก่า นี่นะฮะ เนี่ยนี่คือโซนด้านในนะครับ เยอะมากเลย ใครมาเชียงใหม่อย่าลืมแวะนะครับ ไม่แวะเสียใจแน่ๆ นะ แล้วเราก็จะเลี้ยวออกจากโซนอาหารขึ้นไป นะครับ เป็น อันนี้เป็นช่วงตลาดใหม่เหมือนกันนะครับ แต่เป็นโซนเสื้อผ้าเห็นไหมครับ อยู่หน้าห้องน้ำเลย ศูนย์อาหารแต่วันนี้ไม่ ไม่ค่อยมีร้านอาหารสักเท่าไหร่นะ ศูนย์อาหารที่อยู่ด้านใน เนี่ย ส่วนหน้าห้องน้ำเลี้ยวออกไปด้านหน้านะครับ เลี้ยวออกไปด้านถนน นะ ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า ไม่แพงนะครับ ร้อยกว่าบาททั้งนั้นเลย ไม่แพง ไม่แพงฮะ ก็ใคร กลับจากเชียงใหม่เชียงราย ผ่านเส้นนี้ ต้องแวะให้ได้เลย นะฮะ ราคาไม่แพงครับ อยู่ในประมาณร้อย ร้อยเศษๆ เยอะมากเลยฮะ ครับ นี่ เห็นไหมฮะ ถัดจากเสื้อผ้าที่อยู่ด้านด้านในพอออกมาด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าถนนก็จะเป็น อ่า โซนอาหาร เป็นอาหาร เป็นพวกของแห้ง นะฮะ ของแห้ง <laughs> ครับ ร้านกะละแม คุณพันนีนะครับ กะละแมกะทิสดนะฮะ ใคร ใครผ่านเชียงรายเชียงใหม่แล้วจะกลับบ้านก็แวะร้านนี้เลยนะครับ อยู่ที่กาดทุ่งเกวียนนะครับ ติดกับถนนเลย ติดถนนเลย พอลงจากรถปั๊บเดินเข้ามาก็ล็อกสองเจอเลย นะฮะ นะครับ พอเราออกมาด้านนอก กลับมาที่เดิมแล้วนะครับ กลับมาที่เดิมเราจะเจอโซนตลาดเก่า นะฮะ เจอโซนตลาดเก่าเดี๋ยวจะพาไปดูตลาดเก่านะออกมาที่เดิมข้างหน้านี่ฮะติดถนนเลยนะครับก็จะมี ร้านพวก ของกินเล็กๆน้อยๆลูกชิ้นทอด น้ำผลไม้น้ำปั่น นะฮะแล้วก็จะมีป้าย นะฮะเห็นนะป้ายทุ่งเกวียนนะฮะ นี่ ตลาดทุ่งเกวียนนี่เป็นตลาดใหม่นะ น่าจะนะเพราะว่าคราวที่เรามาไม่เห็นนะเยอะมากเลยเดี๋ยวจะพาไปดูตลาดเก่า อ้าวซูมเอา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  ซูมเอาเดี๋ยวไปดูตลาดเก่ากันนะครับ ตลาดเก่าที่คราวที่แล้วเราเข้ามา เราจะเจอแต่ตรงนี้ นะฮะเราก็ว่าเยอะแล้วนะ มันจะเป็นโซนตลาดเก่าหรือเปล่ายังไง ใจน่าจะใช่นะเพราะคราวที่แล้วเรามามันจะมีแค่ตรงนี้ด้านโน้นจะไม่ค่อยมี ก็ติดถนนเหมือนกันฮะ ก็มีลักษณะคล้ายกัน อ่าโซนนี้จะมีหน่อยเดียว นะครับ มีหน่อยเดียวด้านริมเดินเข้าไปข้างในนะครับเป็นห้องห้องน้ำอยู่ข้างในนะฮะ เนี่ยคราวที่แล้วเราก็มาซื้อด้านเนี้ย อ่ะ ตรงนี้ก็จะมี คล้ายๆกันนะครับเป็นกระเทียมดองขนมของฝากแคบหมู นะครับไส้อั่ว ฮะคราวที่แล้วเหมือนจะเรามาซื้อจากร้านนี้เนี่ย นะเหมือนจะร้านนี้แหละ นะครับ อันนี้เป็น เป็นโซนโซนอาคารเดิมมีแค่นี้เอง มีน้อยหน่อย ฮะ ก็ อันนี้โซน อาคารเก่าก็มีแค่นี้นะครับ อาคารใหม่โซนอาคารใหม่นี่เยอะ เยอะมากนะฮะ เนี่ยเราก็เดินกลับมา ที่เดิมนะครับบริเวณ จุดจอดรถซึ่งรถจะจอดอยู่ ริมถนนได้นะครับริมถนนใต้สะพานลอย โอเคครับนี่ก็คือ กาดทุ่งเกวียนหรือตลาดทุ่งเกวียนนะครับ ก็ ผมพามาชมคร่าวๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ใครที่กลับจากเชียงรายเชียงใหม่ นะกลับบ้านนะครับกลับไปกรุงเทพกลับไปทางสุพรรณอะไรพวกนี้ฮะ ก็แวะมาได้เลยนะครับเยอะมากมาย แต่อย่าให้เย็นนะพอมืดนะมันจะร้านหลายร้านก็จะปิดอย่าให้มืดนะครับ มีเครื่องประดงเครื่องประดับด้วยนะฮะ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ ก็เข้ามาติดตามชมคลิปของเรา ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ